นันตานาคาทิบบอดีบารมีไพศาลผู้ทรงสงค์ยัสมันโซพันของใสองค์พี่สัตวา์นาคทีเได้ช่พ,พยญาตีสุนโยเกียริอ ผิวรีจำพาพาคุณยายยิงคงผู้ชงประสิทธิ์ยิ่งแม่จ้องใจโหขันต์ัสีเทวาีทากันสาลัเก่าพระองค์สง